ในคลิปนี้เนี่ยก็จะมาลองดู GPT-4o นะครับ หรือเกิดเรียกกันทั่วๆไปว่า GPT-4o GPT-4 รุ่นล่าสุดที่มีการเปิดตัวในงานของ OpenAI ตอนนี้ได้มาอยู่ใน Azure AI Studio แล้วครับ Microsoft Build เมื่อวานเนี่ยมีการเปิดตัวบอก เฮ้ย ถ้าเกิด Developer หรือบริษัทไหนอยากใช้ GPT-4o อ่ะ พร้อมแล้วนะนี่ผมมารีวิวให้ดูนะครับท่านจะเห็นว่าในที่เนี้ยผมมีการเปิดหน้าเว็บของ Azure AI Studio เอาไว้นะ และเราลองมาดูในส่วนของ Model Catalog ครับเปิดขึ้นมาปุ๊บ ก็จะเห็นว่าจริงๆ แล้วนอกจาก GPT-4o เนี่ย มันมีโมเดลตัวอื่นนะที่น่าสนใจอย่างเช่นตัว Pi 3 นะครับนะหรือบางคนเรียก Pi 3ตรงนี้เดี๋ยวว่ากันอีกทีในอีกคลิปหนึ่งนะ มาดูนี่ครับ GPT-4o is now available นี่กด view model ครับปั๊บนี่ก็จะเป็นโมเดลต่างๆนะแต่อันนี้เราไม่สนใจโมเดลตัวอื่นครับ นอกจากตัวล่าสุดของเรานี่ GPT-4o มาอยู่ในส่วนนี้แล้วครับ สามารถกดเข้ามาอ่านได้ ทีนี้สำหรับใครที่จะลองทำตามพลนะ ก็ต้องมีการขอเปิด Azure OpenAI ก่อนนะครับถ้าเกิดใครอยากรู้วิธีการกรอกแบบฟอร์มพลใส่ลิงก์ไว้ใน description ละนะไปดูแล้วก็กรอกนะต้องขออนุญาตก่อนนะครับ เหมือนกับลงทะเบียนแหละ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากครับ โอเค สมมุติลงทะเบียนเสร็จแล้วนะ มากด deploy เลย กดปั๊บนะครับ เขาก็จะเป็นส่วนของขั้นตอนการ deploy โมเดลตัวนี้ครับ ใครที่เคยเรียนคอร์สใช้งาน Azure OpenAI Service ของพลไปนะ จะดูว่ามันคล้ายๆกันกับตอนที่เราทำผ่าน OpenAI Service เลย แต่ตอนนี้เรามาทำผ่าน Azure AI Studio นะครับ นี่งั้นตรงนี้เนี่ยพลจะขอเลือกตัว Hub นะที่สร้างเตรียมเอาไว้นะครับปั๊บโอเคแล้วก็จะมีการเชื่อมต่อกับตัว OpenAI Resource ของเรา แต่ต้องมีการขออนุญาตก่อนมันถึงจะสามารถเข้ามาใช้งานในส่วนนี้ได้ แล้วไงต่อฮะ มีโมเดลเวอร์ชันไหมโอเคเวอร์ชันเนี่ยโห13 เดือน 5 2024 โคตรล่าสุดอ่ะและนี่คือ deployment ครับ GPT-4o ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็น developer คนเขียนโปรแกรมเดี๋ยวต้องเอาชื่อนี้ไปอ้างอิงอีกทีหนึ่งนะทีเราตั้งเป็นแบบมาตรฐานไปก่อนไม่เปลี่ยนนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ Content Filter นะที่มีการพูดถึงในตัวคอร์ส Azure Open AI Service ไปแล้วนะ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราปล่อยเป็น default ก่อนนะครับ มีการกำหนด token นะครับ per minute ตรงนี้ไม่เปลี่ยน โอเค เดี๋ยวเรากด deploy เลยปั๊บนะจะเห็นว่านี่คือรูปแบบของการที่ Microsoft อ่ะพยายามผลักดันรูปแบบของโมเดล as a Service คือโมเดลเนี่ยคุณเลือกเอา เลือกจากแคตตาล็อกได้เลย แล้วก็สามารถที่จะ deploy ปุ๊บ นี่ deploy เสร็จยัง เช็ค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 เฮ้ย deploy เสร็จแล้วว่ะเฮ้อนะในที่นี้นะ นี่มี key พร้อมด้วย ไม่เปิดแล้วกันเนาะถ้าเกิดจะเอา key ตรงนี้เนี่ย ไปงานอีเวนท์ที่พลไปพูด เดี๋ยวจะมีการเปิด key ทุกครั้งนะครับ เหมือนกับดูๆครั้งนะ ใครที่ไปเวิร์กช็อปของพลโอ้ทำตามปุ๊บอุ้ยได้ key ของพลมาเลยนะ โอเค ไม่เปิดแล้วกันนะตรงนี้นะ โอเค ไหนดูซิน่าจะ deploy มีปัญหานะ ลองกด Open in Playground เลยครับปุ๊บ เฮ้ย ใช้งานได้ละ GPT-4o นี่นะถาม GPT-4o มีส่วนของอะไรฮะ System Message add your data ทั้งจุดนี้ครับ deploy เสร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถที่จะมาโฟกัสตรงไหน มาโฟกัสในส่วนของ View Code View Code ได้นะแบบเฮ้ย จะเชื่อมต่อแอปพลิเคชันของเราเข้ากับตัวโมเดลที่ deploy ตรงนี้แล้ว เฮ้ย จะเชื่อมต่อยังไงหรอ นี่มีแล้ว มี endpoint URL นะ ของโมเดลที่ deploy เอาไว้ มี API key มีโค้ดให้สามารถ copy เอาไปเริ่มต้นได้ง่ายๆ นี่รวดเร็วไหมครับ นี่คลิปยังไม่ถึง 10 นาทีเลยนะ เราได้โมเดลมาเรียบร้อยละดังนั้นจุดนี้ครับ จะเห็นว่ารูปแบบของการ deploy GPT-4o โมเดลตัวล่าสุดนะที่แบบโหแบบทุกคนฮือฮาหวือหวากันมาก พอทำผ่านตัว AI Studio ครับ เลือก deploy ใช้ไม่ถึง 10 นาที เราได้ตัวโมเดลมาพร้อมใช้งานแล้วครับดังนั้นจุดนี้ก็หวังว่าจะชอบการรีวิวแบบนี้นะ ถ้าเกิดสมมติว่าชอบไม่ชอบยังไงสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้ และถ้าเกิดอยากให้กำลังใจพล ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวมีอะไรดีๆ ใหม่ๆเนี่ยจะมาทำให้ดูในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ